สวัสดีครับทุกทุกท่าน สวัสดีทุกๆคนวันนี้มาพบกับช่อง พากินพาเที่ยวพาแอ่วนะครับของ บายต้นบังเอิญนะครับ วันนี้มาพบกับนี่ นี่ครับสินค้าในเซเว่นนะครับ เพื่อนฮ้องว่า ไส้กรอก ทริปเปิลชีสลาวานะครับไส้กรอกไก่นะครับ ไส้ชีสสามชนิดนะครับนี่ครับ กินแล้วมันดึงปุ้งออกจวดๆเดี๋ยวจะลองพอว่ามันจะปุ้งเต็มแต่ก่อนนะครับ นี่นะครับ อันนี้เวทเวฟมาเรียบร้อยแล้วครับ นี่นี่นะครับ นี่ มาดูหน้าตาของมันนะครับ นี่ นี่ นี่ครับ นี่ นี่ครับนี่ครับ เราลองกันดูเลยนะครับ ว่ามันจะแตกอย่างที่เพื่อนนั้นก่อน อือหือ อืม นี่ครับ แตกแต่ ไส้เต็ม อืม อืมอืม ทำไมเนาะแตกก่อน บีบเหรอ อืม อืม นี่ นี่ครับ ไส้กรอกชีสสามชนิด รสชาตินะครับ หอมไก่หนังกรอบ หอมชีสนะครับรสชาติชีส อืม อืม อร่อยครับ อืม นี่นะครับ ไปตำกันมาได้เลยนะครับ เซเว่นอีเลฟเว่นนะครับเคียมเหมือนกันเนอะนี่นะ ของแรนะครับเสียง ครับ โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็ปอมุกอีกก่อนนะครับไปหาซื้อกันได้นะครับอ่ะอย่างนึงนะครับฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องผมเยอะๆนะครับฝากเป็นกำลังใจนะครับ เราแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ